โอเคครับท่านผู้ชม
ขนาดแอปคือ
วันนี้ก็มาอยู่กับผม
แอปคือมี
บัง จามันนะครับ
มาม่า
อ้าววัน
แอป
อะไร
แอปคือมีมาสเตอร์มันใช้ได้ทุกอย่างเลยใช่ปะ เล่นเพลงก็ได้ด้วยใช่ปะทุกเพลง
อืม อืม
มี
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ตั้งชื่อเว้นวรรคเหมือน RUOK นะครับ
เนี่ย
ไม่อยากถามเยอะดี นะครับ ให้เรา เข้าไปที่ เพจนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลิงก์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วเราก็โหลดแอปนี้มาด้วย สัญลักษณ์ พิมพ์ไปว่า เดี๋ยวผมก็จะมาสอนโหลดด้วยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปที่ Play Store เข้ามา พิมพ์ว่า อัก ษร วิเศษนี่นะครับ แล้วมันก็จะอยู่อันแรก เราโหลดเสร็จแล้ว แล้วเราก็กดเปิด นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ เราก็กด เข้าไปที่แอปนะครับ แอปนี้มันต้องใช้เน็ตด้วยนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ตั้งชื่อทันสมัยนะครับ แล้วเราก็กดไปว่าเราจะชื่ออะไร เดี๋ยวผมก็ยกเว้นให้นะ P S แล้วก็ กดวาง ขอโทษทีนะครับ กดวางผิด ผมขออภัยด้วยนะครับ ผมทำผิดนะครับ ให้เรามาที่ นี้นะครับ แล้วเราก็ โอ้ยเด้งมาหน้านี้ นี่นะครับ แล้วเราก็กดสอง ที แล้วก็กดค้าง แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็ออกมา เข้ามาที่แอป แล้วก็ พิมพ์ชื่อที่เราต้องการ P S แอปนี้มันได้แค่ภาษาอังกฤษนะครับ พิมพ์ใหญ่ P S R U O K แล้วก็ เว้น เก้าเก้าเก้า นะครับ อันนี้ก็ตั้งได้นะครับ แล้วเราก็กด เลือกเอา เราจะเอาอันไหน อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ แต่ที่ดีแล้ว เอาอันนี้ดีกว่าครับ เลื่อนลงมาเบอร์ที่สามสิบเจ็ด
คุณก็ทำได้กับวิธีต้มไข่สามสไตล์ในน้ำเดียว อยากรู้ไหมไปดูกัน
โฆษณาหนึ่งครั้ง
อย่างแรกนะครับ
กดไปแล้วเราก็เข้าเกมไป แล้วก็กดคัดลอก แล้วก็กดวาง มันก็จะเป็นแล้วนะครับ ถ้าเราจะทำเป็น อักษรพิเศษ เราก็ต้องมาที่ เราก็ต้องมาที่สร้างสัญลักษณ์นะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาไหน มันมีให้เลือกหลายแบบนะครับ ถ้าเราจะตั้งชื่อว่า อันนี้ชื่อผมนะครับ สมมติวางไป แล้วเราก็จะเพิ่ม รูปไดมอนด์ไว้ข้างหลัง แล้วก็กดวาง นี่นะครับ แล้วเราก็กดคัดลอก มันก็จะได้แล้ว แล้วเราก็เข้าเกม สำหรับนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืม แล้วอย่าลืมติดตามช่อง เจ ดับเบิลยู Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย